ถึงคิวรถลาวอีกนะครับ Ford Everest ครับเพิ่มระบบรีโมทสตาร์ทระยะไกลนะครับสตาร์ทรถผ่านรีโมทนะครับง่ายๆกดล็อกแล้วก็กดสตาร์ทนะครับผมสตาร์ทรถติดทันทีนะครับ เปิดแอร์เย็นๆรอคนขับนะครับระบบความปลอดภัยอยู่ครบนะครับถ้าบ่มีกุญแจนะครับรถบ่ปลดล็อกให้นะขึ้นรถบ่ได้ ถ้าเฮาบ่มีกุญแจครับ เฮาจะบ่สามารถเข้าเกียร์ได้ เนี่ยเกียร์มันจะล็อกครับพวงมาลัยล็อกนะครับ ทำงานแค่แอร์นะ ถ้ามีกุญแจนะครับเขาจะ สิกด ปุ่มสตาร์ทละรถทำงานใดนะครับถ้าบ่มีกุญแจมันก็ขึ้นไม่พบกุญแจครับเฮ็ดหยังบ่ได้นะ เป็น โอ้ชีวิตกลับทางนะครับ ระบบ สตาร์ทด้วยรีโมทครับ ระยะเวลาตั้งได้5นาที10นาที15นาทีนะครับถ้าบ่ขึ้นรถมันก็จะดับตามเวลาครับระบบปรับอากาศให้เป็นออโต้ไว้นะครับ คันนี้เป็นรถฝั่งลาวนะพวงมาลัยซ้าย เพิ่มเมนูภาษาไทยให้เพิ่นนะครับ เดิมมันจะเป็นอังกฤษ จีนตอนนี้ก็เพิ่มเป็นอังกฤษไทยครับผม ใส่ไทยเพิ่นว่าสะดวกกว่านะ อัตราการน้ำมันนะการใส่น้ำมันครับว่าปรับเป็นแบบใหม่นะครับแบบเรียลไทม์นะ รูปแบบหน้าจอครับ เพิ่มเกรดมา2เกรด เกรดการกระจายกำลังครับกับออฟโรดเกรดนะ ฝั่งขวานะครับกับเป็นระบบปรับอากาศบนพวงมาลัยนะครับปรับอากาศฝั่งคนขับนะ แล้วก็เพิ่ม ภาษาไทยนะครับจอกลาง นะเป็นรีโมทสตาร์ทนะครับดอกเดิมก็ยังใส่ได้นะครับทั้ง2ดอกตัวนี้เป็นดอกที่3ครับผม มีปุ่มสตาร์ทเพิ่มมากครับฝาท้ายใส่ได้ปกติครับครับเรียบร้อยครับส่งงาน